หอยแครงเป็นหอยที่มีรสชาติอร่อย ทำอาหารได้หลายเมนู และหอยแครงยังมีประโยชน์กับร่างกายมากมายด้วยนะคะ คลิปนี้มาฟังประโยชน์ของหอยแครงกันค่ะ ข้อหนึ่ง การกินหอยแครงช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง เหมาะสำหรับคนที่ขาดธาตุเหล็กหรือมีภาวะโลหิตจาง และยังเหมาะสำหรับผู้หญิงในช่วงที่มีประจำเดือนด้วยค่ะ ข้อสอง การกินหอยแครงช่วยป้องกันการเกิดสิว และทำให้สิวหายเร็วขึ้น เพราะในหอยแครงอุดมไปด้วยแร่ธาตุสังกะสี ซึ่งการกินแร่ธาตุสังกะสีจะช่วยในการป้องกันการเกิดสิวด้วยนะคะ ข้อสาม ในหอยแครงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ข้อสี่ การกินหอยแครงยังช่วยเรื่องของการลดกรดในกระเพาะอาหาร แก้ปัญหาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยขับลม ข้อห้า การกินหอยแครงยังช่วยเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกาย และยังทำให้ผิวพรรณของเราสดใสเปล่งปลั่งยิ่งขึ้นด้วยค่ะ การกินหอยแครงนอกจากอร่อยแล้วยังให้ประโยชน์กับร่างกายหลายอย่างเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ควรจะกินให้พอดีไม่มากจนเกินไป และกินอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ควบคู่กันไปด้วย และที่สำคัญก่อนนำหอยแครงมาประกอบอาหาร จะต้องล้างให้สะอาดด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ